สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ ออกหาดักปลาไหลเหมือนเดิมครับ อันนี้อีจู้5ลูกเหมือนเดิมครับ แล้วก็เหยื่อผมเอามา2อย่างนะท่านผู้ชม อันนี้เป็นไส้เดือน ที่ว่า ขุดมาแล้วก็ผสมกับดินเราธรรมดาแล้วครับ เล็กน้อย แล้วก็หอยเชอรี่ครับ หาเก็บตามเลาะเนี่ย เดี๋ยวก็จะลองใส่นี่แหละครับ ที่เดิมแหละ ที่ว่าเคยได้ถ่ายคลิปไปอยู่คลิปหนึ่งคลิปสั้นๆครับ มีลูกแรกได้ตรงนี้ แล้วก็ได้ลูกสอง ลูกสามไม่เข้าลูกสองทางนู้นไม่เข้า เดี๋ยววันนี้จะลองไล่ที่รกๆครับ ไป เดี๋ยวขอทุบหอยเชอรี่ก่อนแป๊บนึง ตอนแรกผมว่าจะลองเอาเป็นไส้เดือนอย่างเดียวแต่ว่ามันได้น้อยครับไส้เดือนนะก็เลยหาหอยเชอรี่มาผสม เดี๋ยวหอยเชอรี่เข้าไปก่อนนะครับ เอ้ยไม่ใช่ไส้เดือน พูดผิด นี่แหละ ปั่นไปก้อนกันเลยครับขนาดนี้ ยึบหนึ่งลูก สองลูกครับ สามลูก สี่ลูก ลูกสุดท้ายครับ หมดพอดีท่านผู้ชม5ลูกครับ ยะ นะครับแล้วก็ตามด้วยหอยเชอรี่ มีมากใส่มากครับมีน้อยใส่น้อย แต่นี่มีเยอะ โอ้เมื่อกี้ทุบไม่แตกท่านผู้ชมเป็นตัวอยู่เลย ใส่ไปในนี้เนี่ย โอ้ยังเป็นตัวอยู่เลย นี่ครับประมาณครึ่ง ของจุ ดักลกมากก็ไม่ดีนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะหาเวิ้ง เอาใกล้ๆประมาณนี้อย่างนี้เลยครับแล้วก็ วิธีดักปลาไหลก็หารูปข้างหน้าให้มันเตียนๆครับ แค่นั้นแหละ หาโคนหาอะไรมาโปะตามที่ท่านเคยดักกันแล้วครับไม่ยากครับ ไปครับลูกแรก อุ้ยลม เนี่ยท่านผู้ชมแหวกให้มาถึงพื้นครับ แล้วก็หันปากงา หันรูทางเข้าครับไปหาน้ำ เอาข้างล่างให้มันเตียนๆนิดนึง แล้วก็ตั้งให้มันอยู่กับที่ครับอย่าให้มันล้ม แล้วก็หาขี้ยามาโปะบนครับแค่นั้นแหละ เนี่ยครับเรียบร้อย ลูกเดียวก็ร้อนแล้วท่านผู้ชมไหม นี่ครับอีตรงเนี้ยที่พวกผมมาใส่ คลิปที่แล้วรอยน้ำแห้งน้ำจะลงไปนู่นเลย จะแหวกถึงว่าไม่รู้ จะได้แต่ละลูกครับ ลูกที่สองครับ ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวขอดักก่อนครับ ฝนมันจะมืดๆมาแล้วทางนู้นอ่ะ ไปเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ มาเก็บตุ้มปลาไหลครับท่านผู้ชม หลังจากที่ใส่ไว้เมื่อวาน 5 ลูกครับ นี่ท่านผู้ชม เดินไปเดินมาเจอปลาไหลน้อยเพ่นขึ้นมาตัวนึงครับ เฮ้ยน่าเอาไปเลี้ยงนะเนี่ย เอาไปเลี้ยงได้เลยเนี่ย เดี๋ยวเก็บก่อน ไปดูลูกแรกครับ <coughs> มาที่ โอ้โห ไม่มีอะไรเลยลูกนี่ เดี๋ยว เอาปลาไหลน้อยใส่ไปก่อนเผื่อเอาไปเลี้ยงได้ครับ ไปดูลูกต่อไป จะมีเข้าบ้างไหมเนี่ย โอ้ ไม่เข้าเลยท่านผู้ชม อ่ะ ลูกที่สามครับ สองลูกมาแล้วยังไม่เข้าสักลูกเลย <laughs> นี่ โอ้โห เข้าครับลูกนี้ กี่ตัวเนี่ย สองตัว แล้วก็ปูอีกสองครับ ไป เหลือสองลูกสุดท้ายครับ ดักไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้น เดินมาไม้เกี่ยวหัว ยังไงครับ มีไหม สงหนักๆ นี่ ไซส์สวย ลูกนี้ครับ ใช้ได้ ใช้ได้ ตัวเดียวครับ ตัวงามเลย แม่ สวยครับ ไป ลูกสุดท้าย เดี๋ยวตั้งให้ดีก่อน เดี๋ยวคว่ำ ลูกสุดท้ายตรงนี้ครับ อันนี้ก็น่าจะมีลุ้นนะ เพราะว่าพื้นที่มันให้ครับตรงนี้ สงหนักๆ โอ้โห งู เอ้ย อู้ งูเข้าไปด้วย ปลาไหลเข้าไปด้วย ตัวเบ้อเร่อเลยงู นี่ ปลาไหลก็มี ปลาไหลสองครับ งูอีกหนึ่ง แล้วก็ปู แล้วท่านผู้ชมได้ออกมาสรุปผลงานข้างนอกครับ <laughs> นี่นะครับ สรุปผลงาน อู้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 ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้เข้าหนึ่ง อันนี้เข้าสอง แล้วก็อันนี้เข้าสองครับ แล้วก็งูอีกตัวนึง งูน่าจะกินปลาไหลผมไปตัวนึงแล้วเนี่ย ท้องมันไม่อ้วนตักเลยเนี่ย ไป เอาออกไงได้วะเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปเทครับ ไป คลิปนี้ก็ซ้ำหมายเดิมครับท่านผู้ชม หมายที่แล้ว หมายที่คลิปที่แล้ว ถือว่าหมานครับคลิปนี้ ครั้งนี้ เจอกันใหม่คลิปครั้งหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ